ตอนนี้เพราะว่าช่วงหลังๆช่วงหลังๆมาไม่ได้
This is my This is my mom. Okay, this is my mom หรือว่า this is my
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่ง ได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการเด็กไทยพูดอังกฤษได้ English for All ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีโรงเรียนวัดศรีโลหะราชบำรุง เป็นโรงเรียนต้นแบบ ซึ่งมีแนวคิดหลัก สี่ ข้อได้แก่ หนึ่ง เริ่มสอนให้เร็วที่สุด อย่างช้าอนุบาลต้องเริ่มแล้ว สอง ให้เด็กได้ใกล้ชิดภาษา อย่างน้อยสอนวันละสองชั่วโมงติดต่อกันทุกวัน สาม ต้องใช้เจ้าของภาษาหรือใครก็ได้ที่ต้องพูดภาษาอังกฤษได้ดี แม้คนไทยก็ได้ สี่ อย่าไปกังวลเรื่องสำเนียง เพราะภาษานั้นขอให้สื่อสารกันเข้าใจ รวมทั้งมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ทางภาษา ตลอดจนปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ การวัดผล ประเมินผล โดยเน้นทักษะการสื่อสาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจึงได้ส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร เริ่มต้นตั้งแต่ระดับปฐมวัย ประถมศึกษา และมัธยมศึกษา ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องการยกระดับภาษาอังกฤษที่สร้างศักยภาพในการแข่งขันที่สูงขึ้น จากนั้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้ขยายผลกิจกรรมตามโครงการแก่โรงเรียนที่มีความพร้อม และสมัครใจเข้าร่วมเป็นโรงเรียนเครือข่ายจำนวน ยี่สิบสอง แห่ง และในวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนต้นแบบและโรงเรียนเครือข่าย ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ โดยเน้นและให้ความสำคัญต่อการพัฒนาสมรรถนะการใช้ภาษาอังกฤษของครู และบุคลากรในโรงเรียนเป็นอันดับแรก เพื่อให้ครูทุกคนมีความรู้ ความเข้าใจ และมีความมั่นใจในการสื่อสารภาษาอังกฤษระหว่างเพื่อนครู และผู้เรียนในชั้นเรียนได้ โรงเรียนจัดประสบการณ์การเรียนรู้ และจัดกิจกรรมการเรียนการสอน พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษตามแผนงานที่กำหนด โดยใช้การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ ผ่านการเล่นกิจกรรมทางภาษาที่สนุกสนาน เช่น ระดับปฐมวัย จัดบูรณาการในกิจกรรมเคลื่อนไหว เกมการศึกษา การใช้เพลงจาก YouTube Phonics for Fun การเล่านิทานสองภาษา Project Approach ในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา จัดกิจกรรมการใช้เกม เพลง การแสดงบทบาทสมมุติ English Camp มัคคุเทศก์น้อย ดีเจน้อย English TikTok Morning English และ English Club เป็นต้น เมื่อจบการศึกษาแต่ละภาคเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและครูผู้สอน ร่วมกันออกแบบวิธีการทดสอบทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารที่หลากหลาย เหมาะสมกับวัยและระดับชั้นของผู้เรียน ซึ่งรูปแบบการทดสอบเป็นการประเมินทักษะการฟัง และการพูดสื่อสารภาษาอังกฤษ โดยผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการทดสอบและนำผลไปใช้ในการพัฒนาบุตรหลานของตนเอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ได้มีกระบวนการนิเทศ กำกับติดตาม และให้คำแนะนำการจัดกิจกรรมอย่างเป็นกัลยาณมิตร ร่วมคิด ร่วมทำ ทั้งรูปแบบออนไลน์ และสังเกตการสอนในชั้นเรียนณสถานศึกษา ซึ่งมีโรงเรียนต้นแบบเป็นพี่เลี้ยง ช่วยเหลือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ทางภาษาแก่โรงเรียนเครือข่าย และมีการจัดกิจกรรม พี แอล ซี ออนไลน์ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ สะท้อนคิดผ่านกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ภาพความสำเร็จและความภาคภูมิใจที่สะท้อนผลการพัฒนา เห็นได้จากเด็กและผู้เรียน กล้าคิด กล้าพูด กล้าแสดงออก มีความมั่นใจในการสื่อสารภาษาอังกฤษ
หลังจากที่เราได้จัดกิจกรรมในโครงการนี้นะคะ พบว่าผู้ปกครองและก็ชุมชนนะคะ เขาพึงพอใจนะคะในในตัวบุตรหลาน เพราะว่าบุตรหลานสามารถที่จะไปสื่อสารภาษาอังกฤษกับเขาได้นะคะ แล้วก็ไม่เขินอาย สามารถจะ พูดภาษาอังกฤษที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วก็สามารถที่จะทักทายเขาพูดกับเขาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เขาก็จะมีความสุขกับตรงนี้ค่ะ
ผู้ปกครองและชุมชนมีความมั่นใจ ไว้วางใจในการจัดการศึกษา อาทิเช่น โรงเรียนวัดวังศาลา ที่ตั้งอยู่ในอำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี จัดการศึกษาระดับปฐมวัยถึงระดับมัธยมศึกษา ผู้บริหารให้ความสำคัญต่อการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของเด็กและผู้เรียน ซึ่งกุญแจที่จะนำไปสู่ความสำเร็จของโรงเรียนคือ ครูผู้สอนทุกท่านให้ความสำคัญและนำนโยบายสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม จนเกิดนวัตกรรมการสอนที่เป็นแบบอย่างได้
จากการที่โรงเรียนวัดวังศาลาได้เข้าร่วมโครงการเด็กไทยพูดอังกฤษได้ English for All กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่ง โดยการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการการสื่อสารภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน กับรายวิชาต่างๆ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัยถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในการดำเนินการช่วงแรก เราได้จัดตารางกิจกรรมโดยที่ให้ครูภาษาครูวิชาเอกภาษาอังกฤษ ซึ่งโรงเรียนวัดวังศาลามีสองท่านนะคะ ได้จัดการเรียนการสอนแบบเวียนตั้งแต่ระดับประถมวัยถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการสื่อสารภาษาอังกฤษกับครูกับคณะครูที่ไม่ใช่วิชาเอกภาษาอังกฤษ ในหนึ่งภาคเรียน ต่อจากนั้นในภาคเรียนที่สอง คุณครูที่ไม่ใช่วิชาเอกภาษาอังกฤษ เริ่มกล้าที่จะสนทนาเป็นภาษาอังกฤษกับนักเรียนและเพื่อนครูด้วยกันนะแต่ว่าปัญหาที่พบก็คุณในจากการที่เราพูดคุยสะท้อนปัญหาจากการดำเนินโครงการ คุณครูก็สะท้อนปัญหาให้ทราบว่าการสื่อสารภาษาอังกฤษ คุณครูกังวลว่าถ้าออกเสียงไม่ถูกจะทำให้นักเรียนจำผิดนะคุณครูภาษาอังกฤษก็บอกว่าเอ่อไม่ไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือเราต้องการให้เด็กกล้าที่จะพูด ดังนั้นถ้าสามารถสื่อสารเข้าใจก็สามารถที่จะเพราะเราเน้นการสื่อสารนะจากการดำเนินการทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะครูที่ไม่ใช่วิชาเอกภาษาอังกฤษ กล้าที่จะสนทนากับนักเรียน โดยที่นักเรียนจะเป็นฝ่ายที่สนทนากับครูก่อนทำให้คุณครูจำเป็นต้องตอบภาษาอังกฤษกับนักเรียน อันนี้สำหรับบุคลากรที่ไม่ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็รู้สึกไม่มั่นใจนะก็เกิดการเรียนรู้การสื่อสารภาษาอังกฤษนะเตรียมที่จะไปฝึกพูดภาษาอังกฤษกับครูภาษาอังกฤษนะเกิดการเรียนรู้การสื่อสารภาษาอังกฤษขึ้นในโรงเรียนนะทำให้ครูคณะครูนักเรียนนะเกิดการพัฒนา โดยเฉพาะในกิจกรรมช่วงเช้า ในระหว่างที่คุณครูเวรประจำวันยืนรับเด็กหน้าโรงเรียนนะนักเรียนได้ทักทายเป็นภาษาอังกฤษทำให้ผู้ปกครองชื่นชมในกิจกรรม ได้เห็นความสามารถของบุตรหลานในการสื่อสารภาษาอังกฤษนะและกิจกรรมหน้าเสาธงตอนเช้า จาก ภาพที่เห็นการเปลี่ยนแปลงก็คือเกิดการเรียนรู้ทั้งครูและนักเรียนกับบทสนทนาในชีวิตประจำวัน โดยที่คุณครูเวรประจำวันจะต้องเตรียมบทสนทนาภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ปัจจุบันมาพูดมาสนทนาในตอนเช้า ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก
ค่ะ รูปแบบนะคะการขับเคลื่อนกิจกรรมการเรียนการสอนภาษาอังกฤษอีกอย่างหนึ่งนะคะที่โรงเรียนเราได้ดำเนินการก็คือ เรามีการติดรูปภาพประโยคนะคะพร้อม คิว อาร์ Code ไว้ตามอาคารเรียนแล้วก็ห้องเรียนต่างๆนะคะไว้ให้สำหรับเด็กเนี่ยนะคะเขาได้สแกนนะคะแล้วก็อ่านประโยคนะคะ ทำไมเราถึงทำไม่ทำเป็นแบบว่า ป้ายคำศัพท์ไปติดตามต้นไม้หรือสถานที่ต่างๆเพราะว่าในยุคสมัยนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเด็กเนี่ยนะคะชอบใช้ โทรศัพท์หรือว่าชอบ ใช้เกี่ยวกับเทคโนโลยีใช่ไหมคะเวลาเขาเดินไปที่ไหนเนี่ยเขาเห็นอะไรแปลกใหม่ตอนนี้เด็กจะเป็นอะไรที่นิยมมากนะคะถือโทรศัพท์สแกนส่องเลยแล้วก็จะมีเสียงของนักเรียนนะพูดประโยคคำศัพท์มา
เรานำภาษาอังกฤษมาบูรณาการกับกิจกรรม หก หลักของปฐมวัยค่ะ คือการเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมศิลปะ กิจกรรมเกมการศึกษา และกิจกรรมเสรีค่ะ ซึ่งเราจะใช้คำศัพท์ง่ายๆกับเด็กนะคะ ในการทำกิจกรรม เมื่อเด็กๆได้ทำกิจกรรมแล้ว เด็กๆรู้สึกสนุกตื่นเต้น และเด็กๆมีความกล้าแสดงออก กล้าสื่อสารภาษาอังกฤษกับครู
ที่เราได้นำเอามาใช้นะครับ ผมนี้จะใช้แทบทุกวันนะครับแทบทุกวันพอเข้าห้องแล้วก็จะทักทายเด็กเป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับทักทายเด็กเป็นภาษาอังกฤษเด็กๆก็จะชอบบางทีเราก็จะถามเด็กบ้างว่า วันนี้วันอะไรภาษาถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาพูดว่าอะไรเรียกว่าอะไรแบบนี้ครับผม
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้เล็งเห็นประโยชน์และคุณค่าที่เกิดขึ้นจากการขับเคลื่อนโครงการ จึงได้ขยายผลกิจกรรมไปยังโรงเรียนเครือข่ายที่สมัครใจเข้าร่วมโครงการอีก สิบเอ็ด แห่ง และในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและโรงเรียนต้นแบบ เพื่อเป็นกลไกในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา และส่งเสริมศักยภาพให้เด็กและผู้เรียนเกิดผลลัพธ์การเรียนรู้ที่แท้จริง ส่งผลให้การจัดการศึกษาในภาพรวมของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด และเกิดความสำเร็จอย่างยั่งยืน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่ง ขอขอบคุณคณะผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ตลอดจนหน่วยงานและองค์กรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ผู้ปกครอง ชุมชนที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของเด็กและผู้เรียน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการขับเคลื่อนโครงการเด็กไทยพูดอังกฤษได้ English for All จะส่งต่อพลังและแรงบันดาลใจในการมุ่งมั่นพัฒนาความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษของเด็กและผู้เรียนที่อยู่ห่างไกล มีความแตกต่างทางด้านชนชาติ ศาสนา และวัฒนธรรม รวมทั้งสภาพเศรษฐกิจและสังคม เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้มีความเท่าเทียมกัน